เรื่องราวของ ยู เอฟโอ ยังคงเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจของคนทั่วโลกอย่างไม่เสื่อมคลาย ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อนักบินเอกชนที่มีชื่อว่านายเคนเนธ อาโน ที่เขาเคยอ้างว่าได้เห็นวัตถุที่มีรูปร่างคล้ายกับจานร่อน กำลังบินด้วยความเร็วสูงใกล้เหนือยอดเขาเรนเนีย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็มีผู้คนมากมายที่อ้างว่าพบเห็นวัตถุบินลึกลับคล้ายกับจานบินหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อว่า ยู เอฟโอ ไฟฟินิกซ์ ถือได้ว่าเป็นการพบเห็น ยู เอฟโอ ที่มีชื่อเสียงไปอย่างแพร่หลาย เนื่องจากการปรากฏตัวของ ยู เอฟโอ ในครั้งนี้ มีพยานหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ อีกทั้งยังมีการบันทึกวิดีโอไว้ได้ และถูกเผยแพร่ตามสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น โดยเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในช่วงใกล้ค่ำของวันที่ สิบสาม มีนาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีพยานหลายพันคนต่างพบเห็นวัตถุประหลาดบินได้ลึกลับ ที่มีขนาดใหญ่พอๆกับเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด กำลังลอยอยู่เหนือท้องฟ้าคล้ายกับรูปตัววี มีดวงไฟสีแดงและสีส้มส่องอยู่ห้าดวงใต้ยาน มันกำลังบินอย่างช้าๆผ่านหลายเมืองในรัฐอาริโซนา ก่อนที่จะหายไปที่เมืองฟินิกซ์ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของกองทัพอากาศสหรัฐ โดยระยะเวลาของการปรากฏตัวของวัตถุลึกลับชนิดนี้ มีระยะเวลายาวนานกว่า สาม ชั่วโมง ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ก็มีผู้คนมากมายสอบถามเรื่องดังกล่าวทางสื่อทุกแขนง ซึ่งทางฐานทัพอากาศของสหรัฐก็ได้ออกมาแถลงการว่า แสงไฟสีอำพันลึกลับ ที่ประชาชนหลายพันคนได้เห็นนั้น เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ ที่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมการบินทางกองทัพอากาศเท่านั้น ประเทศบราซิล ถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีรายงานการปรากฏตัวของ ยู เอฟ โอ ที่แปลกประหลาดมากมายอยู่บ่อยครั้ง และหนึ่งในนั้นจะต้องมีเหตุการณ์การปรากฏตัวของ ยู เอฟ โอ ที่เกิดขึ้นณเกาะโคลาเลส ที่ตั้งอยู่ทางเหนือของประเทศบราซิล แต่ทว่าไม่มีใครสามารถบ่งชี้ได้อย่างแน่ชัดว่า รูปร่างของ ยู เอฟ โอ มีลักษณะเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่แปลกกว่าเหตุการณ์การปรากฏตัวของ ยู เอฟ โอ ทั่วไปก็คือ มีพยานหลายพันคนจากหลายหมู่บ้านอ้างว่า พวกเขาถูก ยู เอฟ โอ ดังกล่าว จู่โจมด้วยการฉายรังสีที่มีความเข้มข้นสูงเข้าใส่ ทำให้มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวประมาณ สามสิบห้า คน ซึ่งผลจากการวินิจฉัยของดอกเตอร์เวลเอดคาวาโย พบว่าผู้บาดเจ็บมีอาการผิวหนังไหม้ซึ่งเกิดจากรังสีเป็นพิษ อีกทั้งพวกเขายังมีบาดแผลราวกับถูกแทงด้วยของมีคม และนอกจากนี้ ผู้ป่วยยังเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ เหนื่อยล้า และมีอาการความดันโลหิตต่ำ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว รัฐบาลบราซิลได้จัดตั้งทีมงานเฉพาะกิจ ที่มีหน้าที่ตรวจสอบเรื่องราวดังกล่าวโดยเฉพาะอีกด้วยครับ เหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นได้โจมตีฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์และเอลวูดที่ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาต้องเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง และต้องเตรียมพร้อมรับมือการบุกโจมตีของญี่ปุ่นให้เข้มงวดขึ้น จนกระทั่งในคืนของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ในช่วงเวลาประมาณตีสองยี่สิบห้า จู่ๆก็มีวัตถุบินลึกลับรูปทรงกลมเรืองแสง กำลังปรากฏตัวเหนือน่านฟ้าของรัฐแคลิฟอร์เนีย พร้อมกับมีสัญญาณเตือนไซเรนดังไปทั่วทำให้มีผู้คนมากมายในตอนนั้น ตื่นออกมาเพื่อดูการปรากฏตัวของฝูงบินลึกลับดังกล่าว ซึ่งตอนแรกทางกองทัพเชื่อว่าเป็นเครื่องบินรบของฝ่ายญี่ปุ่น ทำให้มีการใช้ปืนต่อสู้อากาศยานระดมยิงตอบโต้ทันทีกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นัด แต่หลังจากสิ้นสุดเสียงปืน พวกเขาได้พบว่าอาวุธของพวกเขาไม่สามารถทำอันตรายกับฝูง ยู เอฟ โอ ดังกล่าวได้เลย อีกทั้งสะเก็ดของกระสุนปืนได้ตกลงบนพื้นดิน และได้ทำลายบ้านเรือนจนเสียหายหลายหลังคาเรือน ก่อนที่วัตถุบินลึกลับจะหายไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งในเวลาต่อมา ทางการสหรัฐออกมาปฏิเสธกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า วัตถุลึกลับที่พวกเขาได้ระดมยิงใส่นั้น แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ ยู เอฟ โอ จากนอกโลก แต่มันเป็นเพียงกลลวงสงครามประสาทของฝ่ายศัตรูเท่านั้น คลื่น ยู เอฟ โอ เบลเยียม เป็นเหตุการณ์การปรากฏตัวของ ยู เอฟ โอ ประหลาด ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งในวันนั้นมีการพบคลื่นเรดาร์ประหลาดในช่วงกลางคืน พร้อมกับการปรากฏตัวของ ยู เอฟ โอ ทรงสามเหลี่ยม ที่กำลังเคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้าในกรุงบรัสเซลส์ ซึ่งต่อมามันได้ปรากฏตัวอีกครั้งต่อหน้าประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คน และเมื่อทางการเบลเยียมรับรายงานดังกล่าว พวกเขาได้ส่งเครื่องบินรบเพื่อออกไปสังเกตการณ์ และพยายามล็อกเป้าหมายเพื่อโจมตี ยู เอฟ โอ ลำดังกล่าวถึง สาม ครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าสัญญาณเครื่องบินถูกรบกวน ก่อนที่ ยู เอฟ โอ ลำนั้นจะหายไปด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ชนิดที่เรียกได้ว่าไม่มีเครื่องบินลำไหนบนโลก จะสามารถบินได้รวดเร็วขนาดนั้นแน่นอน เหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่วาจินยา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองวาจินยา โดยเหตุการณ์ดังกล่าวมีพยานหลายคนพบ ยู เอฟ โอ รูปร่างเหมือนกับเรือดำน้ำ ซึ่งในเวลาต่อมา มีรายงานจากชาวเมืองและเจ้าหน้าที่แจ้งเข้ามาว่า พวกเขาได้พบกับสัตว์ประหลาดบนท้องถนน ซึ่งสิ่งมีชีวิตดังกล่าวมีรูปร่างที่ผอม มีความสูงประมาณ ห้า ฟุต มีหัวขนาดใหญ่ มีผิวสีน้ำตาลเข้ม และมีดวงตาสีแดงกลมโตขนาดใหญ่ แถมยังมีกลิ่นที่แรงเหมือนแอมโมเนีย อีกทั้งพวกมันยังมีท่าทางเหมือนกำลังสับสนหรือบาดเจ็บ และเมื่อกองทัพบกได้รับรายงานดังกล่าว พวกเขาจึงรีบส่งทหารเข้ามายังพื้นที่ทันที และในที่สุด สัตว์ประหลาดดังกล่าวก็ถูกยิงตาย พร้อมกับถูกจับยัดใส่กระสอบ และส่งไปชันสูตรในห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยเซาเปาโล ที่มีการรักษาความปลอดภัยสูงสุด แต่สุดท้าย รัฐบาลบราซิลกลับออกมาแถลงการปฏิเสธเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยอ้างว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอุปทานหมู่เท่านั้น แต่มีผู้คนหลายกลุ่มกลับไม่เชื่อเรื่องที่รัฐได้ออกมาแถลงการ โดยกล่าวหาว่ารัฐบาลจงใจปกปิดข้อเท็จจริง พร้อมกับมีพยานหลายคนอ้างว่า พวกเขาเห็นเจ้าหน้าที่นำสัตว์ประหลาดขึ้นเครื่องบิน อีกทั้งนายทหารที่มีส่วนร่วมในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดดังกล่าว ก็ได้เสียชีวิตลงในสัปดาห์ต่อมา อันเนื่องมาจากติดเชื้อแบคทีเรียที่ไม่รู้จักอีกด้วย เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ณ ป่าเลนเลสแฮม ประเทศอังกฤษ เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนได้เชื่อมโยงว่าเป็นฝีมือของ ยู เอฟ โอ ซึ่งเรื่องราวได้เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีสามของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีการพบเห็นแสงไฟประหลาดเคลื่อนที่ผ่านไปมาที่ป่าเลนเลสแฮม ที่ติดกับฐานทัพอากาศวูดบริดจ์ของประเทศอังกฤษ ซึ่งตอนแรกพวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้คิดว่าเป็นเครื่องบินลงจอดเลยเข้าไปตรวจสอบ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นกลับเป็นวัตถุที่มีลักษณะเป็นโลหะรูปสามเหลี่ยม ที่กำลังเปล่งแสงประหลาดอยู่ในที่มืด และกำลังกางขาสามขาเพื่อลงจอดบนพื้นดิน พวกเขาจึงรีบติดต่อไปยังศูนย์เพื่อขอกำลังเสริม และในขณะที่กองกำลังเจ้าหน้าที่กำลังเดินทางเพื่อเข้าไปตรวจสอบ วัตถุลึกลับดังกล่าวก็หายไปแล้ว แต่ทว่าพวกเขาได้พบกับร่องรอยของแรงกดทับและร่องรอยของการเผาไหม้ พร้อมกับค่ารังสีที่ผิดปกติในบริเวณนั้นอีกด้วย เหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่เคกสเบิร์ก เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ปีคศหนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบห้า โดยเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีพยานหลายคนต่างเห็นลูกบอลไฟลึกลับขนาดใหญ่กำลังลอยผ่านเหนือน่านฟ้าจากภาคเหนือของมิชิแกนและโอไฮโอ ก่อนที่จะเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นทำให้วัตถุดังกล่าวตกลงในป่าจนเกิดไฟป่าขึ้นในบริเวณนั้น และเมื่อทางกองทัพสหรัฐทราบเรื่อง พวกเขาได้ระดมกำลังตรวจสอบพื้นที่บริเวณนั้นทันที พร้อมกับปิดกั้นไม่ให้ประชาชนเข้าไปใกล้พื้นที่เกิดเหตุ แต่ทว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว นาซากลับออกมาแถลงการว่าไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆทั้งสิ้นในบริเวณดังกล่าว และวัตถุที่ตกลงมาเป็นเพียงสะเก็ดดาวตกเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับ มีพยานในที่เกิดเหตุหลายคนยืนยันหนักแน่นว่า พวกเขาเห็นทางการนำรถบรรทุกมาขนวัตถุประหลาดขนาดใหญ่ออกจากที่เกิดเหตุในคืนวันนั้น ชูปราคาบราเป็นสัตว์ประหลาดที่ออกอาละวาดสร้างความหวาดกลัวต่อชาวบ้านในประเทศเปอร์โตริโก เม็กซิโก และสหรัฐอเมริกา โดยมันเริ่มปรากฏตัวออกมาในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่จะระบาดไปทั่วอเมริกาใต้จนถึงชิลี โดยพฤติกรรมของมันคือมันชอบฆ่าและดูดเลือดสัตว์จนหมดตัว และจากตามคำบอกเล่าของพยานที่พบเห็น บางก็ว่ารูปร่างหน้าตาของมันเหมือนกับมนุษย์ต่างดาว บางก็ว่าเหมือนกับสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ และนอกจากนี้ บริเวณพื้นที่ที่มีการปรากฏตัวของชูปลาคาบรา มักจะมีรายงานการปรากฏตัวแสงไฟประหลาด ที่กำลังลอยได้เหมือน ยู เอฟ โอ อยู่บ่อยครั้งอีกด้วยครับ คงจะไม่มีเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ครั้งไหน ที่ได้รับการกล่าวขานเท่ากับเหตุการณ์วัตถุประหลาดบินตกที่รอสเวลล์อีกแล้วครับ โดยในเดือนกรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มีวัตถุบินลึกลับตกลงในพื้นที่รกร้างในเมืองลอสเวลล์ โดยเกษตรกรคนหนึ่งชื่อว่านายวิลเลียมแวมแม็ก ได้พบกับวัตถุประหลาดขนาดเล็กกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นที่ ซึ่งในเวลาต่อมาไม่นาน เจ้าหน้าที่ทางการก็มาถึง พร้อมกับเก็บวัตถุในพื้นที่เกิดเหตุจนหมด ซึ่งผลจากการตรวจสอบตอนแรก พวกเขาได้แถลงการออกมาว่าวัตถุที่ตกลงมานั้น เป็นวัตถุที่ไม่เคยมีอยู่ในโลก ซึ่งโลหะแต่ละชิ้นมีคุณสมบัติแปลกประหลาด แต่ทว่าภายหลังทางการกลับออกมาแถลงการใหม่ว่า วัตถุที่ตกลงมาในเมืองลอสเวลล์นั้น เป็นเพียงบอลลูนตรวจสภาพอากาศ ซึ่งหลังจากคำแถลงการมีคนหลายกลุ่ม พยายามสืบหาความจริงที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในวันนั้น แต่ทว่าการสืบเสาะหาข้อมูลดังกล่าวเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย เพราะว่าพยานและผู้เกี่ยวข้องเกือบทั้งหมดต่างพากันปิดปากเงียบ โดยเฉพาะแม็ก เกษตรกรหนุ่มผู้ที่พบเห็นซากวัตถุประหลาดคนแรก ที่เวลามีคนพูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น เขาจะมีอาการหวาดกลัวเป็นพิเศษ แต่ถึงกระนั้น การสืบค้นก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่ลดละ จนในที่สุด ก็มีแนวโน้มพอที่จะเชื่อว่า การแถลงการของทางการทั้งหมดเป็นเรื่องที่กุขึ้น ซึ่งในปัจจุบันหลายฝ่ายยังคงหวังว่าทางการสหรัฐจะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ลอสเวลล์ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างของคุณนะครับ แชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ